สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผมรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไอแอปด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ มีข่าวด่วนมาแล้วนะครับผม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับผม คุณตรีนุชนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ออก กฎมาแล้วนะครับผม ตกลงเขมร จบนะครับไม่ได้ไปต่อนะครับผมนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไปต่อนะครับเขมรนะครับผมไปต่อแต่เวียดนามพม่าลาวนะครับ ไปต่อแค่นี้นะครับ เขมรหมดสิทธิ์นะครับ เริ่ม 13 กุมภานะครับ 13 กุมภา นะครับผม คือเดือนหน้านี่แหละนะครับเนาะ มกราคมกุมภาครับผม นะครับไปต่อไม่ได้นะครับเขมรไม่มีต่อวีซ่าแรงงานนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเขมรนะใครอยู่ต่อก็เป็นแรงงานเถื่อนนะครับโอ้ ก็หลั่งไหลเต็มที่นะครับเนาะออกประเทศอีกเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ก็เคยออกประเทศมาแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับออกนอกประเทศอีกเหมือนเดิม <laughs> เอาก็ไหนว่าปิดด่านเนาะ100 ปีพันปี ท่านฮุนเซนบอกไว้อย่างนั้นนะ FC <laughs> มันก็อย่างนี้แล้วนะครับเนาะท่านผู้ชมก็ เขาว่าไม่ง้อประเทศไทยนะครับก็ได้เห็นจริงแล้วเป็นจริงจริงจังแล้วทีนี้ เตรียมตัวนะครับเขมรนะครับผม ได้ออกจากนอกประเทศราชอาณาจักรไทยทีนี้นะครับผมได้ไปอยู่บ้านถาวรนะครับ ก็จะได้เรียกใช้ท่านก็อีกนานนะครับก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับผมจะได้เรียกใช้อีกทีนึงตอนนี้ก็ไปพักผ่อนก่อนเขมรนะครับ ยิ่งหาเงินยาก ท่านฝากถึงเขมรนะครับผมท่านผู้ชมฝากถึงเขมรให้ผมหน่อย เขมรที่จะเข้ามาในเมืองไทยนะครับจะช่องทางไหนก็ช่างจะมาอยู่หาเงินหาทองค้าขายในเมืองไทยนะครับ ไม่ต้องเข้ามาให้มันเหนื่อยนะครับเข้ามาแล้วเขาก็จับออกไปคุณ เข้ามาเสียเงินรถเฉยๆเนาะ 6-7 พันท่านผู้ชมเนาะ 6-7 พันเนี่ยเสียดายเก็บไว้กินเถอะไม่รู้กี่พันกว่าจะได้มาเนาะ 6-7 พันไทยเนี่ย 6-7 พันบาทไทยนะครับผมท่านผู้ชมมันจะแพงเหมือนกันนะกับเขมรเนี่ย <laughs> ไม่มีกินเนาะครับผมนี่แหละครับผม ทีนี้น่าจะกวาดล้างแน่นอนนะครับเขมรเนาะไม่ได้เข้ามาในไทยอีกแล้วครับผมเนาะ น่าจะกวาดล้างเต็มที่ ก็ ไหนว่าไม่ง้อไทยเนาะไม่ซื้อสินค้าไทยก็เอาให้เจ็บๆอย่างนี้ครับผมเนาะไหนสงครามก็ไม่มีแล้วถ้ามีก็น่าจะหนักแล้วทีนี้ถ้ารอบ3เนี่ย ก็ตอนนี้ไม่มีก็คือจบกับเขมรนะครับเนาะก็คือไปยากแล้วท่านไปยากแล้ว ก็ไปหาอินฟูเขมรนู่นครับ ไอ้บอยนู่นครับผมให้มาช่วยเนาะ ไหนว่าไม่ง้อไทยไงเอากลับให้หมดไปเลยครับผม ก็หนักใจเหมือนกันนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนาะ ท่านตรีนุชนะครับเนาะ ท่านก็ ไม่ก็ประชุมกันแล้วก็ไม่มีเขมรในบัญชีนะครับผมเนาะมีแต่ต่อให้ลาวพม่าเวียดนามแค่นั้นนะครับเขมรคือไม่ต่อนะครับเนาะ ประชุมกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต่อก็ไม่ต่อ <laughs> ครับผมก็เตรียมตัวนะครับผม หน้าห้องแถวห้องเช่าคอนโดมิไม่ใช่ห้องแถวห้องเช่าอพาร์ตเมนต์น่าจะโล่งแล้วครับทีนี้เนาะ ห้องเช่าเนี่ยหนักเลยอะเพราะว่าเขมร ห้องเช่ามันเยอะนะครับเนาะแถวสมุทรสาครเนี่ยเขมรเยอะครับผมพม่าก็เยอะ แถวอ่อนนุชนี่ก็เยอะครับผมโอ้ยเยอะทุกที่ครับเขมรเนี่ย น่าจะกลับเนาะ กลับไปหมดทั้งแหละครับผมเนาะกลับบ้านเต็มเลยนะครับทีนี้โอ้ย ก็คิดอย่างหนึ่งก็สงสารเขาอยู่เนาะก็อย่ามาโทษไทยก็แล้วกันครับเนาะที่เป็นเพราะอย่างนี้ก็คือผู้นำประเทศของท่านเนาะ ฮุนเซน แล้วก็ลูกชายเขานะมาเน็ตนั่นแหละตัวสกัดตัวดีครับผมเนาะทำให้ประเทศวุ่นวายเป็นประเทศ เมืองป่าเมืองเถื่อนเอาสแกมเมอร์มาคิดได้ยังไงเอาเงินใส่กระเป๋าตัวเองเนาะ ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนาะครับ นานาชาตินานาประเทศหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยเขาไม่ชอบอยู่แล้วครับเนาะมันก็เหมือนกับบ้านเราเนี่ยนะครับเนาะ คิดง่ายๆคนในบ้านเรานี่บ้านหลังนึงเนี่ย เป็น สูบม้าสูบกาวอะไรสารพัดสารเพเนี่ยคนข้างๆบ้านเขาไม่ชอบอยู่แล้วครับเนาะระแวงอยู่แล้วมึงจะเล่นกูตอนไหนบ้างอย่างเงี้ยเนาะครับ นี่แหละครับเนาะมันก็เหมือนประเทศในโลกเราก็เหมือนกันนะ เขมรไม่ดีเนี่ยไม่มีใครคบหรอกครับเนาะ ตอแหลแล้วก็หลอกลวง ปิ้นป้อนเนาะเขมรเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับเนาะเพราะว่าเขาปลูกฝังมาแบบนี้อยู่แล้วครับท่านผู้ชมเขาปลูกฝังมาแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโตนะ สังเกต มีเด็ก ที่ปั่นจักรยานเอาธงชาติเขมรปักหน้าแล้วก็เอาธงชาติไทยลากตาม หลังไปแหละ ท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นแหละเขาปลูกฝังมาตั้งเล็กจนโตแล้วครับเขมรเนี่ยเขานิสัยไม่ดีไม่เหมือนประเทศไทยเรานะครับ ประเทศไทยเรานะอะไรนะ ขนาดฝรั่งนะต่างประเทศเขามาเนี่ย พ่อเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเขายังคิดหนักเลยว่า ค่าพยาบาลแพงไหมจะพอไหมอย่างเงี้ยแต่คนไทยอ่ะเสียแค่1,000 บาท เขายังตกใจเลยเขายังมาคุยบ้านเขาเลยครับเนี่ยเขาว่าไม่น่าเชื่อถ้าอเมริกาถ้าอะไรเงี้ยอเมริกาแถวนู้นอ่ะเขาถ้าเข้าโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชม โอ้เป็นหมื่นๆเลยนะครับหลักหมื่นนะครับหลักพันไม่มีบ้านเราเนี่ยหลักพันนะครับเนาะ ขนาดกู้ชีพไปรับมายังฟรีเลยครับ นับภาษาอะไรครับบ้านเราเนี่ย คนต่างชาติเขามาเที่ยวบ้านเราหนึ่งเขาไม่ต้องมาคิดหนักเรื่อง พยาบาลเก็บไข้ได้ป่วยจะเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมัน บ้านเรามันราคาถูก แต่รักษาเหมือนกับโอ้โหราชานะครับเนาะรักษาแบบดีเยี่ยม แต่ว่าเราเจ็บไม่แพงนะครับต่างชาติเขาเก็บแพงนะครับผมเนาะ บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่ให้ความอบอุ่นเรื่องรักษาพยาบาลอยู่แล้วครับเนาะ เหมือนเขายังเอะใจเลยครับนะอีกเรื่องหนึ่งครับคนต่างชาตินะ พ่อเขาป่วยนะครับ ขึ้นรถมูลนิธิไปส่งโรงพยาบาล เขายังเอะใจว่าทำไมรถคนอื่นๆข้างหน้าเขาทำไมหลบรถพยาบาลเขา เขายังเอะใจเลยเพราะว่าต่างประเทศเขาหายากนะครับที่จะหลบอย่างเนี้ยคือมีคนไทยนี่นะครับหลบกันนะครับผมเนาะ มันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยมันปลูกฝัง ประเทศชาติเราผู้นำเราพระมหากษัตริย์ท่านปลูกฝังแบบมาแบบไหนเราก็ทำตามแบบนั้นปลูกฝังในสิ่งที่ดีเราก็มีแต่ทำงานคุณงามความดีอย่างนี้นะครับเพราะว่าผู้นำเราปลูกฝังแบบนี้แต่เขมรน่ะผู้นำเขาปลูกฝังมาแบบนี้เขาก็ไปแบบนั้น นะครับเห็นไหมครับ บิดเบียนข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเป็นโอ้มันไม่เป็นความจริงเลยครับมันจะโกหกหลอกลวงพวกนี้ครับผมเนาะ เขมรมันเป็นอย่างนี้ครับผมเนาะกัมพูชาเนี่ยนี่แหละครับผมมันอยู่กับผู้นำปลูกฝังเหมือนกับบ้านเราเนี่ยพ่อแม่ไม่ดีก็ลูกก็ไม่ดีด้วยอย่างนี้แหละพ่อแม่ปลูกฝังลูกมันเล็กจนโตก็เหมือนกันครับมันก็ไม่แตกต่างกันนี่นะครับ ของเขมรก็คือจบแล้วนะครับผมจบแล้วไม่มีต่อนะครับผมท่านที่มีคอนโดบ้านเช่า หอพักก็ เอาไว้ไม่ได้นะครับเพราะเป็นผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายให้อยู่บ้าน อยู่ในห้องเช่าไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าเขาไม่ให้ทำเรื่อง พวกนี้แล้วไม่ให้ ให้อยู่ฟรีเอ้ยไม่ใช่ให้พักพิงเนาะพักอยู่อาศัยไม่ได้แล้วครับผมทีนี้ก็ คือลาจากกันแล้วกับเขมรนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรออีกเขมรนะถ้าคนไทยใจดีน่าจะเรียกคืนมาทำงานอีกทีนึงอยู่นะครับผมเนาะ ถ้าท่านรัฐมนตรีท่าน อนุมัติไปแล้วเนี่ยเนาะว่าไม่มีเขมรแล้วจบแล้วเขมรเนาะ น่าจะคนไทยน่าจะเฮนะครับทีนี้ไม่มีการต่อวีซ่าให้เขมรแล้ววีซ่าแรงงานนะครับเนาะก็มีแต่เวียดนามพม่าลาว นะครับมีแค่นี้นะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็มีข่าวด่วนมา แค่นี้นะครับผมถ้ามีอีกข่าวไหนด่วนๆมา จะมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องลุงนัท ชาแนล ด้วยนะครับผม มีข่าวด่วนข่าวดังข่าวเด่นเจอกันสวัสดีครับผม